ตายแล้วพวกแก
ใช่ปะล่ะตายซะพวกแก้
มาแล ว
ไอ้ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนร่างไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว
ยา
คือแล้ว ไอ้วิวโดน เงี้ย
โอ้ตัวดำเลย
โอ้ ตัวดำเลยไม่มาเนี่ยเฮ้ยเหี้ยคนเร็วแล้วกันจ้า
ตาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฮ่าเมโซคือคือราจิเมโซคือ
เกิดที่เดียว ตายแล้ว
คือโนชิ อืมอยู่ที่นี่สินะน้องสาว
ยา อ่า
น้องสาว
โอ้
น้องสาว
เอาท่าขึ้นยอดเลย
น้องสาวของฉัน รังแกเลยรังแกบูลลี่
อ
ไอ้พี่
ื มอ่า
รังแก โมตาย
เออ
โมไปไหน
เร็วเด็ก
อ่า
โมคือโม
เออ
ไม่ได้เลย
นี่มารังแก
นำ
ดำเลยตัวดำเลย
เลย
ตายแล้วเถอะเด็กเลว
เออ
ใช่ไหมล่ะตายแล้วเธอเด็กเร็วเลย ตะฟิว
มันจะได้แหละ
อ่า
เออได้ติดแล้ว
โอ้
อ่า
ยังยังไม่ได้เลย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ตายละสาเร็ว
ว้า
นี่ลงกลางดงเล ยลงกลางดงมาอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ
ได้แล้ว
โอ้ยโอ้ย
้ย
ก็ได้แล้ว
ไปเนี่ย อ๋อ
อ๋อ
แฮปปี้
ไปเร็วอุ้ยอุ้ย
อ๋อโอ้ยปากหัวเลยปากหัวปาก
อืมหัวปาก
ร่วงเลยปากเลย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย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 อยากได้ใช่ไหมล่ะอยากได้ใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
อยากได้พลังนี้ใช่ไหมล่ะเออ
เอ๊บ เอ๊บ
ฮึบ แวน
ไปเลย
แวน
เฮ้ยไปเราแย่
เด็กเชื่อคนเลวใช่ไหมล่ะ
มาละ
เร็ว
แก ไรเดอร์
เฮ้ย
คิ
อ่า
ก อี
อ๋อ
ดำเลย ดำเลย
อีเท่าไหร่วะ
โมทำอะไรสักอย่าง
หัว
ตัวดำมัน
อืมดำเลย เฮ้ย
มาแล้วอ่ะ
เฮ้ย โอรา
แม่
เออ
อ๋อ มาแล
ตั้วดำเลย
วอ่ะ มันตัวดำเลย
ตัวดำเลยไอ้พิวตัวดำพิษเลยเฮียคนเฮียตัวโคตรดำเลย
อ๋อ เอ้ย Garou มาแล้ว
ตัวดำเลย
ตัวดำโอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยหลบเลย
ยา
เออ
อ๋อ
โอ้ยแวนแวนแวนใจเย็นแวนใจเย็นแวนใจเย็น
เออ เออ
ใจเย็นเย็นเฮ้ย้
มาแล ว อะไรสีเขียวหัวมี
แวนใจเย็นใจเย็นได้ไหมล่ะ
ตีดิตีดิตี
แวนมีอะไรคุยกันได้ไหมล่ะค่อยๆคุยกันเฮ้ย
ว้า
โอ้ย
เออ
ค่อยๆคุยกันเออ ค่อยๆคุยกันจ้า
ว้า
ฟิว
ว้า
<laughs> โดดดำเลยเฮ้ยอีนี่มัน
ดูดำเลย
กันยานั้น เอออืมเข้ามาทำอะไรปีเตอร์คุงปึ๊บ
โอ้ย
อื
โอ้ย
ม ไอ้มี
โอ๊ยโอ๊ย
อ่า
คนซ้อมซุนโกคูใครซ้อมซุนโกคูไอ้โม อีเด็กดิอีเด็กดิตีอีเด็กดิตีโกคูไม่ยอม
หนูหนู หนู โอ๊ยไม่ไหวแล้วนะ
นี่ไม่ไหวเหรอ
โอ้ยเคาน์เตอร์ อ่ะ
เคาน์เตอร์ใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
แล้ว
โอ้ยระวัง
โอ้ เฮ้ยไอ้โม
การเกินแล้วอ่ะ
เป็นเรื่องแล้วไอ้โมบ้าไป
เอ้ย
อ่า
แล้ว
เหี้ยปีศาจกะลี
ไอเด็กดิ
มาเด
เด็ก เด็กเด็กเหี้ยเป็นบ้า
ปีศาจกะลีดำ
ว้า
อย่าอย่า
เด็กเหี้ยเป็นบ้าอะไรอะไรอะไรปีเตอร์ด้วย
ไป เดี๋ยวโยก
อืมอย่างนี้ต้องตามเลย
ู
ไปไหนกัน
อะไร
โอ้ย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 
เออ
อืมว้า บ้าแล
อื้
ว
มทำอะไรกันวัยรุ่นฮะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อ่ะตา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 
เออ
เออต่อยต่อยต่อยแย็บ
เออ
โอ
แย็บแย็บทุกค้น
ย
โดนเลย
ไว้ระวังหัวหัว หัว
โอ้ย
ฮ่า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 
ว้า
โอ้ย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 
ตื่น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 
ไปดีกว่าของเราแล้วอ่ะ
ซู
เฮ้ย
ไรเดอร์คิก
อ๋อเฮ้ยตายแล้วชาวบ้านจะมาเราตายแล้ว
แล้วเจอแก
เมโซคือ เมโซคือ
เยี่ยโมตายแล้วนะตาเลยสัตว์
ดำเลย เสือดำเลย
เมโซคือ
อุ้ย
ช่วยผมช่วย้
โอ เมโซคือเว้ย
อ่าเคาน์เตอร์ เออ
เมโซคือ
โอ้ย
อืม สวัสดีครับทำอะไรกันนะอุ้ยโอ้โหปิวเลย
เฮ้ย
ไอ้ฟิวไอ้ฟิว
ว้าย
เฮ้ยเด็กชั่วไปโดนละ
สนใจไหม
ทำอะไรกันจ้าตัวเอง เฮ้ยถังขยะเออ เฮียโดนถังขยะปาหัวอืมพวกนี้มัน
อืม
ไอ้ฟิวไอ้ฟิวใจเย็นดิมีอะไรก็คือกันดีวะ คนเราอะมีอะไรก็คือกันดีใช่ปะล่ะ
ว้า อ๋อ
ใช่ปะล่ะลูกเจี๊ยบ ต
อ๋อื
ออัดเลยอัดอัด โอ้ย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 เด้งโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหลบอืมกูดีดตัวได้กูมีระบบดีดตัวกูสร้างมาแล้วอาจารย์ Saitama บอยกูทำ
ต่อยดิต่อยต่อย
ได้ดิต่อยใช่ปะล่ะเออต่อยใช่ปะล่ะอืมฟิวข้างหลังเข้าระวังยิงคู
อ่า
อุ้ย่
ฮึสเมสคือ ซูโนเบจิเฮ้ย ตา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 ต่อต่อต่อโอ้พี่พี่ก็
โอ้ย ฟิว
เออ
ร้อง อ่ะ
ว้า
กูไปแล้ว
ว้า
กูไป
โดนเต็มๆเลยเฮ้ยอยา
มาแล้ว Garou ไอ้เหี้ย
อืมกาโล
นิว
ว้าว
กูไปละ แล้วเจอกันไอ้น้อง
ต่อยต่อยอ๋
มาแล้
โอ้โห
อ
ว
ฟิวเตอร์เด่นเลย
โอ้ตาย
เอ้
ไอ้แม่จ้า
แล้ว
ย
ไอ้แม่จ้าขอร้องเออ
โอ้ย
เอ
โอ้
อบอกแล้วว่าอย่าบอกแล้วว่าอย่าเอออุ้ย
ย
อ
อุ้ยอุ้ยื
ม
แม่จ้าโอ้ยเออ
เอ้ย
ดีตัวเฮ้ยตะกยาไอ้เหี้ย
อื ม
ดีตัว
อ
ระบบดีตัวของ
ื
เอ้
ตีจาก Saitama
ม
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
บอก ระบบดีตัว เฮ้ย เออ
โอ้ย
อย่าขอร้อง
เอ้ย
ขอร้อง
ว้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
ว้า
เอ้ย
ว้า
เออ
เอ้ย
ไม่ไหวแล้วว่ะ ฟิวพี่ไม่ไหวแล้วอ่ะพี่ขอด้วยฟิวพี่ขอร้อง
ว้า
<laughs> ตัวดำเลยปีเตอร์ เราก็ไม่ไหวกันนายเหมือนกันว่ะ
ใจเย็น
เราไม่ใจเย็นแล้วโทษทีว่ะ
เรียบร้อย
<laughs> เออมันเย็นไม่ไหวแล้วว่ะสวัสดีครับฟิวโอ้ย
อืม
ไอฟิวใช่ไหมล่ะ
ว้า
เออเรื่องเฮ้ย
โอ้ย
เยี่ย
โอ้ย
โย
โอ้
โอ้
ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้หมดแล้วอะไรกัน
ช้า
โอ้ยโอ้ย
ฉันเป็นแค่ตัวปั๊มอันตีน่ะ
อืม
ไอฟิวมีคนมาตีอยู่
เธอจะทำอะไรฉันก็ทำไปเถอะ
ไหน
เฮ้ย
เฮ้อเฮ้อ
โอ้ย
อืม
มันเจ็บนะเว้ย
อุ้ย
สวัสดีน้อง้
โอ ย โอ้
โอ๊
ย
ย
สวัสดีน้องโมน้องรักของพี่
โอ๊ยไม่อยากตัวดำนะ
เอ้ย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 
ไม่อยากตัวดำอย่างนั้นเออ
เอ้ย
แกไม่มีทางเลือกนอกจากต้องตัวดำไอ้โม
โอ้
โดนเลย
<laughs> ตัวดำไปเลยเฮ้ยไอ้ฟิว
เออ ว้า
ว้า ฟิวยา
ว้า
เด็กชั่วอยาขอร้องต่อยสู้เลยอย่าฟิวขอร้องอย่าทำแบบนี้เลยไม่ดีอือ
ว้า
ฟิวยาฟิวขอร้องละว้า
ว้าเคาน์เตอร์สวัสดีจ้า
ไอ้ฟิว
เออ
ตาย
อย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เล
อย่า
ย